ก็สวัสดีนะครับ ก็จะมาเปลี่ยนแบต OPPO F11 นะครับผม อย่างแรกให้เพื่อนๆเป่าลมร้อนนะครับผม เป่าลมร้อนเพื่อคลายกาวนะครับ กาวจะอยู่รอบๆตัวเครื่องนะครับเพื่อนๆ ใช้ความรู้สึกนะครับว่ากาวมันเริ่มคลายตัวนะครับ ให้เพื่อนๆหาวัสดุบางๆ เช่นลักษณะเหมือนไพ่ปอกเด้งนะครับ แล้วก็ลูดรอบตัวเครื่องนะครับ ใช้เล็บลูดช่วยด้วยนะครับ ให้รอบๆตัวเครื่องครับ ถ้าเราซื้อเครื่องมือเป่าลมร้อนนะครับ Hot Air นะครับ เราซื้อเครื่องเดียวมันจะไม่คุ้มนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะใช้เป็นน้ำมันร้อนสั่นแทนนะครับ ต่อมานะครับให้เพื่อนๆขันสลักตรงนี้มันจะเป็นสลักใส่แพรสแกนนิ้วมือนะครับ ขันน็อตอยู่1ตัวนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เอาสลักออกนะครับปลดสายแพรก่อนนะครับ มันจะได้ทำงานง่ายๆนะครับ ต่อมาให้เพื่อนๆขันน็อตชุดบนนะครับผม น็อตชุดบนเนี่ยก็จะมีความสั้นความยาวที่เท่ากันนะครับ สามารถปนกันได้เลยนะครับ ต่อมาก็ให้เพื่อนๆขันน็อตชุดล่างนะครับ น็อตชุดล่างก็มีความสั้นความยาวที่เท่ากันนะครับเพื่อนๆ สามารถปนกันได้เลยนะครับ น็อตมันปีนเกลียวไม่ออกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆหาวัสดุบางๆนะครับ ให้มันปีนเกลียวขึ้นมานะครับ บางทีเครื่องไม่เคยถอดมานะครับ ขั้นต่อมานะครับให้ถอดทัชซิมนะครับ ส่วนน็อตที่ว่ามันไม่ปีนเกลียวก็ช่างมันนะครับ มันหลุดจากตัวเครื่องไปแล้วนะครับ ลูดไล่ตั้งแต่ทัชซิมนะครับ แล้วก็ลูดให้รอบตัวเครื่องให้ดังแกรกนะครับ มันจะมีล็อกของมันนะครับ ลูดให้รอบๆเลยครับ แล้วก็ระวังพวกปุ่มข้างๆนะครับ มันชอบหลุดนะครับเพื่อนๆ ระวังมันหายนะครับ เห็นไหมมันชอบหลุดนะครับเพื่อนๆ ต่อมาตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสายแพรแบตนะครับ ให้ปลดล็อกสายแพรนะครับ ตัดไฟนะครับ กันไฟลัดวงจรนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ดึงเอาตัวแบตออกมานะครับ ถ้าส่วนตรงนี้มันไม่ออกนะครับ ให้เพื่อนๆเป่าลมร้อนก็ได้นะครับ ช่วยนะครับ แล้วก็ดึงแบตตัวนี้มันจะเสื่อมสภาพนะครับ มันงอตัวเป็นน้ำเจิงเลยนะครับ มันเละนะครับ แล้วก็ใส่แบตตัวใหม่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้แบตของยี่ห้อแมสนะครับ แล้วก็เป่าลมร้อนช่วยส่วนตัวรัดแบตนะครับผม เพื่อให้ มันรัดกับตัวแบตนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใส่แพแบตเข้าไปนะครับ แต่ละเครื่องนะครับแบตมันก็จะ ใช้งานไม่เหมือนกันแต่ละเครื่องนะครับคนเราใช้งานไม่เหมือนกันแชทไปเล่นไปนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนะครับ เราก็ลองเปิดเครื่องดูนะครับเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมใส่ปุ่มข้างด้วยครับที่มันชอบหลุดนะครับเพื่อนๆส่วนตรงนี้ผมจะเรียกเป็น body กลางนะครับ ก็ลองว่า เวลาเราชาร์จว่าแบตมันขึ้นเปอร์เซ็นต์ด้วยหรือเปล่านะครับ แบตมันมีปัญหาก็ให้เพื่อนๆไปเคลมร้านที่เพื่อนๆซื้อมานะครับ เพื่อนๆไปซื้อมาที่ไหนก็ไปเคลมร้านนั้นนะครับ แต่ก่อนซื้อเพื่อนๆก็ลองถามร้านด้วยนะครับ มีประกัน เท่าไหร่ นะครับผม ต่อมาก็ให้เพื่อนๆประกอบนี่เลย สมมติว่าเรา test แบตเสร็จแล้วนะครับ ก็ประกอบ body กลางเข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้ปุ่มมันจะสึกนะครับ ปุ่มข้างๆมันสึกด้วยนะครับ ใช้ลองพลาสติกลองไปนะครับ ตอนแรกมันกดไม่ได้ครับ แล้วก็ลองไปสักนิดนึง มันจะเป็นยางๆนะครับ ปุ่มมันสึกไปหมดแล้ว ทุกเครื่องครับ มันจะเป็นนะครับ ระยะเราใช้เป็นนานๆนะครับ ปุ่มมันชอบสึกนะครับ ต่อมาก็ให้เพื่อนๆขันน็อตให้หมดเลยนะครับ ก็ปนกันได้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปสนใจมันนะครับผม ตรงนี้นะครับ ก็รุ่นนี้ ก็ นานแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ก็ต้องทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่ใช้รุ่นนี้อยู่ ตัวนี้จะเป็นสายแพรสแกนเนลนะครับ แล้วก็ใส่สลักล็อกเข้าไปได้เลย เป็นแบตข้อมูลไม่หายนะครับเพื่อนๆ เราไม่ได้ไปลบ ข้อมูล Data มันนะครับ ข้อมูลไม่หายนะครับ ไม่ต้องไปกลัวนะครับ ข้อมูลจะหายหรือเปล่านะครับ 1,000,000% นะครับ ไม่หาย ส่วนตรงนี้ นะครับ ก็ลองประกบดูนะครับ ว่ามันสนิทหรือเปล่า ถ้าไม่สนิทเนี่ยเราล้างกาว ส่วนที่ว่าเป็นกาวมันเป็นก้อนๆนะครับ เราทำความสะอาดก่อน แล้วก็เช็ดพวกฝุ่นนะครับ ถ้าเราไม่เช็ดเนี่ย โอกาสเวลาเราติดกาวไปแล้วนะครับ มันก็จะไม่ค่อยสนิทนะครับ เอาเช็ดกาวนะครับ ส่วนที่กาวแล้วมัน ไม่ได้เอาออกหมดนะครับผมส่วนที่กาวเรียบๆผมก็จะ ไว้แบบนี้เลยนะครับเอากาวที่เป็นก้อนๆออกนะครับ เวลาประกบเดี๋ยวมันไม่สนิทนะครับผม แต่ก่อนที่จะลงกาวนะครับให้เพื่อนๆลองประกบดูก่อนนะครับ ถ้าไม่ประกบ เดี๋ยวเราไม่รู้นะครับว่ามันสนิทหรือไม่สนิทนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็ลงกาวไปได้เลยส่วนตรงนี้ผมจะใช้เป็นกาวใส นะครับ แล้วก็ประกบรอให้กาวมันแห้ง1 ชั่วโมงก็เป็นอันว่าใช้ได้ครับก็รอให้กาวมันแห้งก็ใช้เทปใสแปะนะครับ รอให้กาวมันแห้งนะครับมันจะได้สนิทตัวนะครับ ก็ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางนะครับถ้าเพื่อนๆดูแล้วทำไม่ได้ให้ไปอุดหนุนร้านนะครับ ก็โอเควันนี้ก็สวัสดีนะครับ